ก็ สวัสดีจ้า วันนี้ก็ครบรอบอายุ สามสิบห้า ปีบริบูรณ์เนาะ สำหรับปีนี้ก็ไม่ได้อยากขออะไรเยอะเลย ขอ เอ่อ พรให้ตัวเองละกันค่ะ ขอให้ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่ดี นั่นคือสุขภาพดีจากภายใน คือสุขภาพจิตที่ดี อันนี้คือสำคัญมาก เอ่อ แล้วก็มีสุขภาพกายที่สดใสร่าเริง มีเอ่อ energy ที่ดีส่งพลังบวกให้กับคนอื่น แล้วก็อยากให้ตัวเอง active อยู่ตลอดเวลา ไม่เป็นคนแบบเฉยชา ขยับตัวยากอะไรอย่างเงี้ย คล่องตัว อยากให้เป็นคนที่แบบ มุ่งมั่นขยัน ไม่เป็นคนขี้เกียจ ไม่เป็นคนอ้วน เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่แบบว่า อ๋อ ไม่คิดอยากทำอะไรนอกจากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่รู้สึกว่าไม่มีไม่มีประโยชน์กับชีวิตเลย เพราะยังไม่หาเงินเลยแต่กินนั่นคือใช้เงินล้วนๆเลย ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ดีนะ ก็ ที่ผ่านมาก็ดีหมดแหละ ปีนี้อายุเยอะขึ้นอีกหนึ่งปีสามสิบห้าปีไม่ใช่เรื่องธรรมดานะเมย์ ก็ รู้สึกว่าโตเป็นผู้ใหญ่ไหมก็ ไม่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ห้าปีสำหรับเรารู้สึก เออฉันยังรู้สึกนิสัยเด็กอยู่เลยนะอย่างเงี้ยค่ะยังไม่โตอาจจะด้วยวุฒิภาวะทางด้านอื่นๆอาจจะต้องมี โอเคแต่งงานแล้วใช่ไหม step level การเติบโตก็เพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่า ก็ยังรู้สึกใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่มีอะไรที่จะต้องปรับอะไรให้ใครด้วยอาจจะเป็นคนเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าน่าจะต้องมีลูกมาอ่า level up ขึ้นอาจจะมีความเข้าใจคนอื่นมากขึ้นใจเย็นขึ้น มีความ เอ่อรักที่บริสุทธิ์และพลังที่บวกบวกให้กับคนอื่นด้วยที่ว่าเราอาจจะมีคนที่เรารักที่สุดแต่แก้วตาดวงใจแล้วอะไรอย่างงี้ คิดว่านะค่ะซึ่งก็อยากเห็นตัวเองในปีปีที่อายุสามสิบห้าได้มีการตั้งครรภ์ ถ้าเป็นไปได้ และคลอดออกมาอยากรู้ว่าการมีลูกเป็นยังไง ครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไง อ่าแล้วก็จะรู้ว่าเออถ้ามีครั้งแรกในชีวิตเป็นยังไงแล้วควรมีครั้งที่สองไหมอะไรอย่างงี้ ประมาณนั้นอืมสำหรับปีนี้ก็ ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะ